คุณเป็นโอตาคุสายไหน คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราคอสเป็น ใครวะ สวย ถ่ายรูปถ่ายรูป
One eternity later.
แชะ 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 โอ้เป๊ะปังไหนดูซิรูปไหนสวยบ้าง อู้รูปนี้สวย โพสต์ลงดีกว่า เฮ้ยแก เราอยากเห็นรีวายแอคเคอร์แมนอยู่ในอ่างอาบน้ำแล้วมีซิกแพคอะแกคิดว่าไง เฮ้ย มันต้องดีอยู่แล้วปะแกลองไปหาในพินดูเผื่อจะมีแบบนักวาดเก่งๆเขาวาดไว้ เป็นไอเดียที่ดี โทรศัพท์พร้อม รีวายแอคเคอร์แมน in bathtub with six pack แก มันไม่มีว่ะ มันไม่มีคนวาดแบบที่อยากได้ไว้อะจริงเหรอ เอ๊ะ แกวาดรูปได้ไม่ใช่เหรอ จริงด้วย ว่างเปล่า ช่วงนี้เงินไปไหนหมดนะ เอ๊ะ สงสัยของจะมาส่งทุกคน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ย กล่องใหญ่เบ้อเร่อเลย ไหนดูซิข้างในจะมีอะไร น้องอินุมากินั่นเอง มาถึงมามีแล้ว เอ๊ะ ใช้เงินเก่งขนาดนี้นะ เปล่าซะหน่อย อุ๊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 มาจากไหนกันนะ
ให้เธอไปหมดแล้วไม่มีอีกแล้ว
その人がある日突然、世界からいなくなったら。
แก ฮะ แก เอ๊ะเป็นอะไรไหนว่ามาดิ คือเมื่อกี้อะฉัน ใจเย็นก่อนใจเย็น ฟังไม่รู้เรื่อง คือเมื่อกี้เพิ่งดู Your Name มา คือมันแบบ มันเศร้ามากอะแต่แบบมัน เดี๋ยวใจเย็น ว่าแต่เมื่อกี้เรื่องอะไรนะ ก็เรื่อง Your Name ไงหลับตาฝันถึงชื่อเธออะแกมันแบบ Your Name อ๋อเคยดูอยู่เคยดูอยู่ เอ๊ะ แต่เรื่องนั้นมันเศร้าด้วยเหรอ เศร้าสิมันแบบ แต่ฉันเพิ่งดูมาไม่นานมานี้เองนะจำได้ว่ามันเป็นแนวแบบสดใสอบอุ่นหัวใจอะไรแบบเนี้ย อบอุ่นหัวใจอะไรวะ เรื่องเดียวกันปะเนี่ย เรื่องเดียวกันดิ วันก่อนเพิ่งดูเอง อ๋อเหรอ เค เอ๊ะ ว่าแต่นี่แกดูเรื่องอะไรอยู่อะอ๋อ เนี่ยเหรอ เรื่องกิเว่น เอ๊ะ กิเว่น
あなたのすべてが明日をなくして
สงสัยฉันจะชินแล้วแหละ
Damn, son, these bitches want some. Hey.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยชิเน่大丈夫でしょだって君弱いもんท่านี้มันยาเดเนะเบกบกสมาชเจ็บว่ะ นายน่ะ ก็เป็นฮีโร่ได้นะโบเกฮินาตาโบเกคาเงยามะもしもし大丈夫ですかโอนิคุนิคุนิคุโอนิคุนิคุ
万の呼吸
กระบวนท่าที่หนึ่ง
一の型。
สายฟ้าฟาดฮาเลลูยาโอนิกุคามิซามะ คู่นี้นะ คือแบบ คือมาหลอกให้ ship ทำไม เป็นแฟนกันอยู่แล้วจะมาหลอกให้ ship ทำไม งง เป็นแฟนกันไปเลยถ้าจะเรียวขนาดนี้ เรียวมากงง เน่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 เพื่อนเหรอ เพื่อนปลอม เพื่อนหรือเปล่า เพื่อนที่ไหนเขาทำกันแบบนี้ไม่มีแล้ว เรือถึงฝั่ง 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 เพื่อนกัน หรอ กัปตันนะคะ ใช่ค่ะ ไม่เหลืออะไรให้ ship แล้วค่ะ shipper อย่างหนูตกงานแล้ว เฮ้ย กัปตันรอเราด้วย เราตกเรือ เรือแล่นเร็วมาก เร็วเกินไปแล้ว แบบติดเทอร์โบเรือบินได้แล้ว เรือบินฟิวเลย ตามไม่ทันแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมานำเสนอทฤษฎีใครเป็น spy ในห้อง A ของโรงเรียน UA ค่ะ ดูกันง่ายๆเลยนะคะ คนที่มีโอกาสเป็น spy มากที่สุดคือเดนกิคามินาริค่ะ ด้วยหลายๆเหตุผลนะคะ
หนึ่งเลยคือคามินาริเป็นตัวละครที่ไม่มีการเปิดเผยประวัติพื้นหลังความหลังมาเลยทั้งๆที่ตัวละครย่อยอย่างน้องคนนี้หรือคนนี้หรือคนนี้หรือคนนี้ก็มีประวัติตัวละครพื้นหลังทั้งครอบครัวหรือความหลังต่างๆมาหมดเลยมันเป็นอะไรที่ suspicious มากๆเหมือนเขาจะไม่อยากเปิดเผยว่าเขาเป็น villain ค่ะแม้กระทั่งการทำท่า
นี่ก็เป็นทฤษฎีที่เราจะมานำเสนอนะคะ มีใครคิดยังไงไหมคะ 強くなれる理由をした僕を闇を払って闇を払って夜のことにこいたら愛しな連れてซูซูเม
เป็นนักร้องเสียงเพี้ยน
とべファイセントシトナミテテ触らせない君は少女なの僕はやるジンベチのオスだよ。เฮ้ย นายดูคิเมซึโนะยาบะปะดาบพิฆาตอสูรน่ะดังมากเลย รู้จักนะ แต่ไม่ได้ดู แล้วโตเกียวรีเวนเจอร์อะก็ไม่ได้ดู My Hero Academia แล้วว่าไง ก็ไม่ได้ดู Promised Neverland จูจูสึไคเซ็นไม่แล้วนายดูเรื่องไหนบ้างเนี่ย ดูเมะจริงปะเนี่ย ดูดิ เราดูเยอะมากเลยนะ เป็นแบบ40-50เรื่องเลยอะอะไรดูเมะทิปหรือเปล่าเนี่ย เรื่องที่ผ่านมาดังมากเลยนะ นายไม่ดูเลยสักอัน ก็นั่นมันเป็นเมะใหม่นี่ ปกติฉันชอบดูเมะเก่าอะอย่างเช่น
โบริหมูอวกาศเอนจิเจ้าชายเทพอสูร คนเก่งฟ้าประทาน ซากุระมือปราบไพ่ทาโร่ ซามูไรพเนจร หิมะจังโบแดงแรงฤทธิ์แสลมดัง และก็นักซิ่งสายฟ้า
ประมาณเนี้ย ก็จบไปแล้วนะคะกับคุณเป็นโอตาคุสายไหน เพื่อนๆเป็นสายไหนกันบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ หรือใครเป็นสายไหนนอกเหนือจากนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เช่นกันค่ะยังไงวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ